ข้าคือเจ้าของโลกใบนี้ ไม่สิ เจ้าของทุกสิ่งไปเลย ข้าคือเจ้าของโลกใบนี้ ไม่สิ เจ้าของทุกสิ่งไปเลย
ฉันเป็นนักพากย์ ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ สวัสดีค่ะ หนูเป็นนักพากย์ว้าวได้เวลาเพิ่มพลังทำลายแล้ว บิวบิว บิวบิว
ผมเป็นนักพากย์
การเมืองเป็นเรื่องของการดิ้นรน ที่ไม่มีข้อผูกมัดทางศีลธรรม
การเมืองเป็นเรื่องของการดิ้นรน ที่ไม่มีข้อผูกมัดทางศีลธรรม
ผมเป็นนักพากย์ ข้าจะไม่ถอยกลับแม้จะต้องลุยฝ่าความตาย ระดมพล
ข้าจะไม่ถอยกลับแม้จะต้องลุยฝ่าความตายระดมพล
ฉันเป็นนักพากย์อลิสอยากเลี้ยงหมาตัวใหญ่ แล้วก็ลูกแมวน้อยหลายๆตัวเลยอลิสอยากเลี้ยงหมาตัวใหญ่ แล้วก็ลูกแมวน้อยหลายๆตัวเลย
ผมเป็นนักพากย์ เราต้องเผชิญหน้าความมืดเพื่อปกป้องแสงสว่าง
เราต้องเผชิญหน้าความมืดเพื่อปกป้องแสงสว่าง
ฉันเป็นนักพากย์ ข้าสัมผัสได้ถึงพลังอันชั่วร้าย ทะยานให้สูงขึ้น ข้าสัมผัสได้ถึงพลังอันชั่วร้าย ทะยานให้สูงขึ้น
ฉันเป็นนักพากย์
การสื่อสารควรจะเกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่าย เรื่องแบบนี้สัตว์เข้าใจดีกว่ามนุษย์เรา
การสื่อสารควรจะเกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่าย เรื่องเหล่านี้สัตว์เข้าใจดีกว่ามนุษย์เรา
ผมเป็นนักพากย์ ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลว
ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลว
ผมเป็นนักพากย์ ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
ฉันเป็นนักพากย์ ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม จงส่องสว่าง
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม จงส่องสว่าง
ผมเป็นนักพากย์ เฮ้ย จงอย่าถูกหลอกโดยเงามายา โอเอซิสจะงดงามเมื่อถูกห้อมล้อมไปด้วยทะเลทราย เฮ้ย จงอย่าถูกหลอกโดยเงามายา โอเอซิสจะงดงามเมื่อถูกห้อมล้อมไปด้วยทะเลทราย
ผมเป็นนักพากย์ ข้ารู้ว่าจะต้องจัดการกับเจ้ายังไง ขอให้โชคอยู่ข้างข้า ข้ารู้ว่าจะต้องจัดการกับเจ้ายังไง <laughs> ขอให้โชคอยู่ข้างข้า
ผมเป็นนักพากย์ เกียรติยศแด่ราชาที่แท้จริง ชัยชนะอยู่แค่เอื้อม เกียรติยศแด่ราชาที่แท้จริง ชัยชนะอยู่แค่เอื้อม
ฉันเป็นนักพากย์ ชีวิตของข้า 5% คือโชคช่วย ที่เหลือปากกัดตีนถีบล้วนๆ ข้าจะใช้ปืนใหญ่ของข้าเป็นคนเจรจาเอง ชีวิตของข้า 5% คือโชคช่วย ส่วนที่เหลือปากกัดตีนถีบล้วนๆ ข้าจะให้ปืนใหญ่ของข้าเป็นคนเจรจาเอง
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นนักพากย์ล้อเล่น เอาใหม่ ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่เครื่องจักรสังหาร
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
ฉันเป็นนักพากย์ ฉันเหลือตัวคนเดียว ไร้บ้าน ไร้ทางสู้
ฉันเหลือตัวคนเดียว ไร้บ้าน ไร้ทางสู้
ฉันเป็นนักพากย์ เวด้าเป็นแสงนำทางอาธานอ กล้ามาท้าทายเจตจำนงของข้าหรือ เวด้าเป็นแสงนำทางอาธานอ กล้ามาท้าทายเจตจำนงของข้าหรือ
ผมเป็นนักพากย์ ผู้ชมที่นี่ ยอดเยี่ยมใช้ได้เลย กายเนื้อช่างเป็นภาระ
ผู้ชมที่นี่ยอดเยี่ยมใช้ได้เลย กายเนื้อช่างเป็นภาระ